ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนที่ว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะกราบผมแหลมสิงห์ก็จะมาทำคลิปที่เสี่ยงที่สุดแล้ว ครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการเสี่ยงที่สุดของผม โดยมีการเดิมพันระหว่างบิกินี่ท่อนบนและ 10,000 บาทรัฐบาลไทยจากเสี่ยเติ้ลโดยเกณฑ์ในการทำในวันนี้นั่นก็คือทำการไลฟ์สดอยู่ณปัจจุบัน และจะให้ทุกคนพิมพ์แผน นักเตะที่ผมมีอยู่ในทีมของผมทั้งหมดนี่เลือกมาตัวไหนตัวหนึ่งที่ผมมีอยู่จับมาใส่ตำแหน่งไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องถูกตำแหน่งย้ำนะครับไม่จำเป็นต้องถูกตำแหน่งก่อนที่ไปรับชมกันก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยโดยการเล่นเราจะเล่นวัดใจแค่1เกมเพียงเท่านั้นนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้ทีมผมจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแผนจะออกมาเป็นแบบยังไงเรามาดูกันเลยครับผมขอสติกเกอร์มารัวๆแล้วหลังจากนั้นผมจะบอกว่าเริ่มทุกคนพิมพ์แผนมาได้เลยหัวใจเขียวเป็นการคั่นแชท ใครเด้งขึ้นมาเจอแผน5 2 2 1ครับ โอเครู้เรื่อง นี่นะครับ5 2 2 1มา แผนนี้ครับ นี่คือแผน
Soon after.
โอเคทุกคนกติกามีการเปลี่ยนเล็กน้อยโดยเราจะอิงจากนี่นะครับของเฮียเติ้ลนะเจ้าของคอนเทนต์ถ้าเห็นข้อความตรงนี้พิมพ์มาถ้าเห็นสติกเกอร์แล้วใครพิมพ์ล่างต่อสติกเกอร์นั้นจะเอาเป็นนักเตะตัวนั้นเลยเริ่มตำแหน่งแรกครับมาดูกันผู้รักษาประตูเฮียเติ้ลพร้อมแล้วพิมพ์สติกเกอร์ได้เลยครับ GK ตำแหน่งที่1โอนาน่าโอนาน่าผมไม่น่ามี โอ้มันกลับเอาไปให้ผมรอดเลยเหรอวะไม่มีครับเพราะฉะนั้นตัวที่ได้ต่อจากโอนาน่านั่นก็คือมิรินโควิก ซาวิกครับ ขอบคุณครับอ้าวมิรินก็ไม่มีขายไปแล้ว ดอนก็ไม่มีเฮ้ยดอนมี อยู่ลืมนึกว่าดอนตัวใหญ่โอเคผมมีดอน ประตูตัวแรกครับ เป็นดอนเอ้ยก็ถือว่าได้เล่นอยู่มา ตัวแรก ดอนนารุมาตำแหน่งต่อไปขอเป็น LB ครับถ้าเฮียเติ้ลพร้อมแล้วพิมพ์หัวใจมาได้เลย LB ทีมผมจะออกมาเป็นแบบไหน CR7 What the fuck โอ้โห งานเบาไรแหลม LB พี่โด เรียบร้อยครับ LB นึกสภาพทีมกูออกเลยจะเป็นยังไงไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ และตำแหน่งต่อไป RB ครับทีมนี้คือทีมที่คนจะจัดให้ผมเอาไปลุยเงินหมื่นนะเว้ยคนดูถ้ารักกันจริงนะก็จัดให้มันดีๆหน่อยตำแหน่ง RB ถ้าเฮียเติ้ลพร้อมจัดเลยครับใคร เฮียเติ้ลพิมพ์มาแล้วเปเล่ What the fuck เปเล่ RB ทีมกูตายโหงอะไรเงี้ยและตำแหน่งต่อไปผมขอตรงนี้ก่อนแต่ตำแหน่งนี้ผมขอเป็นตัว CB เท่านั้น ย้ำผมขอตัวเดียวเป็นตัว CB หนึ่งตัวผมจะวัดใจคนดูเดี๋ยวว่าคนดูจะเลือกตัว CB ตัวไหนให้ผม ภาพบิกินี่เริ่มมาละไอ้แหลมใส่บิกินี่เริ่มเห็นภาพละเฮียเติ้ลพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ นาลู รู้เรื่องนาลูนี่นะครับนาลูนะจากจารุวันเฉียดเฉียดกับเมาดินี่ไปโอเค ทีมของเราก็ขยับขึ้นมาละและ ตำแหน่งต่อไป CB ตรงนี้ครับทุกคนจะให้เป็นตัวไหนเฮียเติ้ลจัดได้เลยครับผม เมาดินี่ yes โอ้ยน้อง อู้น้องน้องอู้พี่ขอบคุณนะครับอู้น้องน้องอะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ยสั่งลุมใจอุ้ย อู้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ย เมาดีดี yes อู้น้องคนนี้คนดีเองเป็นคนที่ดีมากน้องและตำแหน่ง CB เฮียเติ้ลจัดไปครับ ขอให้ผมได้เจอคนดีขอให้ผมได้เจอคนดีคนดีๆได้เถิดคนดีๆขอแหละ ครับ เนต้า แต่มันมีฟานไดลอยอยู่ไม่เป็นไร เนต้าผมมีหรือเปล่า อุ้ยเฮ้ยคนดูรักผมเหมือนกันนี่หว่า อุ้ยพี่ เองรักพี่พี่ก็รักเองไม่น้องไม่มีเนต้าครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นอันดับที่สองนั่นก็คือฟานไดครับจากบิ๊กที แน่ๆละกองหลังกูแน่นจัด มา และตำแหน่งต่อไปครับ CM หลังใช้ได้หน้าเละว่ะโอ้โหขอร้องว่ะลืมไปมันเหลือตำแหน่งกองหน้าอีกนี่ว่ะโอ้โห ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าคนดีในเพจผมเยอะ อุ้ยชัดค้าง วิเอล่า มาดิ มาดิ ปาติกวิเอล่า อุ้ยพี่ขอกอดพวกเองได้ไหมพี่ขอกอดพวกเองได้ไหมวะโอ้โหและตำแหน่งต่อไปครับ CM อีกหนึ่งตัวครับผม เฮียเติ้ลจัดไปเฮียเติ้ลบอกบิกินี่เหลือแค่สายแล้วตอนแรกมาเป็นชุดแล้วนะตั้งแต่พี่โดกับเปเล่มาผมก็เห็นละเห็นล่าเรือนล่างตัวเองได้ใส่บิกินี่ละ โทนี่โค้ด มาดิโทนี่โค้ดจากนัชพล รายศาสตร์ ทุกคนว่าผมจะได้เงินหมื่น หรือผมจะได้ใส่บิกินี่แค่นั้นครับก็ดูเอาครับก็ดูเอาครับทีมผมตอนนี้ครับ และ เอาตำแหน่งแรกของแดนหน้าครับตำแหน่ง LW มาเซโลกูว่าเลยโอ้โห โอ้ยยังดีที่เป็นมาเซโลแม่งต่อจากมาเซโลแม่งคือเฟอร์ดินานด์ โอ้โหแล้วผมมีด้วยนะสองตัวเนี่ย โอ้ย เอา มันก็ต้องได้เล่นเหรอวะและต่อที่ตำแหน่ง RW ครับเดี๋ยว มันค้างบลอง What the fuck โอ้โห กูตลกเขาไม่เล่นกันถึงตายน้อง เฮ้ยพวกเองใจเย็นดิ โหคนที่รักกันไปไหนแล้ววะ บองไม่ได้ เฟอร์ดินานด์ โอ้ โอ้ โอ้กองหลังกองกลางเอาให้กองหน้าเอาหาตำแหน่งสุดท้ายครับ ST เอาเลยครับเฮียเติ้ล คนดีๆจงมาคนดีๆจงมา ใจเอ๋มาเกตฮะ อุ้ยมาเกตเหมือนจะไม่มีนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาเกตอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้เราโทนี่โค้ดเดี๋ยว มาเกตผมได้แลกมาเกตไว้ป่าวะอย่ามีนะว่ายแหละไม่มีใช่ไหม แม่แล้วกูมี3ตัวเลย มึงไปเห็นมาจากไหนวะเนี่ย รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ มาครับพร้อมลุย 10,000 บาท หรือชุดบิกินี่ท่อนบนใส่ใน live stream 10 นาทีเฮียขอมานี่นะครับ112นะ หลอกหลอกหลอกแน่ มีพวกกดรอเว้ยของแบบนี้มันต้องมีศาสตร์เว้ยมันจะมีพวกกดดักผมมันจะมาตบผมปิดจอก่อน มันจะมีพวกดักผมเมื่อกี้กดผิดเกือบไปกดแรงมาครับ50 ดาว
A todos allá donde estéis. Lo primero que hay que destacar es que hace un día fantástico. En la cabina de comentaristas estamos Miguel Ángel Román, un servidor, y DJ Mario con muchas ganas de narraros este partido. Bonito choque el que tenemos.
อันนี้คือ unrank นะทุกคนมันไม่แฟร์สำหรับผมว่ะ
Jugada de ataque.
มันไม่แฟร์ว่ะคนดู จะเอาคอนเทนต์โอ้โหมาใส่50 ดาวอย่างนี้เหรอ
Ese corte ha sido muy oportuno.
ขอร้อง แหละน้อง ถ้าน้องรู้จักพี่พี่รักผมผมรักพี่
Rafa Márquez. Kroos puede chutar.
เฮ้ย ย่า ไอ้โอ้ ย่าเฮ้ยมา
Es el primero que vemos hoy.
มา
El atacante se ha tapado el defensor de
ว้าว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนิ่งไว้นิ่งไว้แหลม และเกมแรกของวันด้วย2 วันดิเมื่อวานก็ไม่ได้เล่น ใจเย็นๆแหลมอย่าเร่งดิเฮ้ยมึงนำ บอลมึงนำน้อง โอ้กูจะโยนไปให้มันมันก็ไม่ได้อะมันเฟอร์ดินานด์อะมันเฟอร์ดินานด์เปเล่ไม่วิ่งตั้งแต่กองหลังขึ้นหน้าไปเลยวะมันเฟอร์ดินานด์อะแท็กติกแท็กติก ขอเป็นแท็กติก
Ambos equipos
รถบัสหลังรถบัสแน่นๆแน่นๆรับแน่นๆ
Aunque vaya perdiendo, construye la jugada con paciencia. El empate a punto de caramelo.
ฮะ เอ้ยเกมบัก มันยิงเข้าได้ไงวะ
Si
โอ้แล้วกองหน้าเรามันฝากความหวังไปไม่ได้เว้ยคุณดู
La toca Kroos. Rafa Márquez.
มันเป็นมาเกสกับเฟอร์ดินานด์นะมึงดูดิทรมานชิบหายเลยว่ะ
Se hacen. Toca para Vieira.
โอ้โห
Y el peligro se marcha.
ทรมานจัด มันสวนไปก็สวนไม่ได้อ่ะ
Rafa Márquez. Nos acercamos ya al final del partido, últimos 2 minutos.
โอเค
Se acabó.
โอ้
Marcador lo dice todo.
เสมอก็มาอยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากกับผมมาแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับทุกคนทุกท่านของคลิปล่ามาเซโลซิโก้วันแรกนะครับของดีเมืองบราซิลก็คลิปนี้ลงไป3วันแต่4วันยอดวิวที่ 8.8 หมื่นยอดไลค์ 3.3 พันคอมเมนต์997คอมเมนต์เดี๋ยวเราทำการกรองคอมเมนต์เพื่อหาผู้โชคดีกันเลยฮะมาครับจาก997นะครับคนดูมาดูกัน keyword นะครับผมให้คอมเมนต์ว่า 8,000 point ใช่ไหมน่าจะ 8,000 point นะครับมาดูกันพร้อมแล้วกดเลยครับทำทีมชื่อมาติเนสโอ้โห อันนี้มีคนเสนอมานานละชิลีใช่ครับอันนี้ก็ดูจริงแต่ขอคำว่า 8,000 แล้วกัน ดีครับจานอดครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไปกันต่อครับ ไปอีกครับเม้นไว้เผื่อได้ไม่ให้ครับ10แล้วนะโอ้โห11แล้วครับโอ้โห โอ้โหทำคลิปอีฟุตทุกช่วงนี้ไม่ได้ทำเลยไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ยอยากได้คำว่า 8,000 อยู่ไหนประมาณ 6,500 เหรอ อันนี้เขาก็ดูจริงนะก็อดซิลล่าเอานี่แหละนะครับเพราะว่าผมถามว่าผมใช้รวมๆประมาณกี่ point นะครับก็ยินดีกับก็อดซิลล่า9856 ด้วยนะครับทำการแคปหน้าจอและแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยฮะทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับก็อดซิลล่าด้วยนะครับที่ได้ไปนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฟัง keyword แล้วคอมเมนต์มาให้ตรงตาม keyword หวังว่าชื่อข้างหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับก็จบกันไปนะครับผมนะสำหรับคอนเทนต์ที่เฮียเติ้ลโยนให้ผมมาก็ต้องขอบคุณเฮียเติ้ลจริงๆนะครับถ้าทุกคนนะครับถามว่าอยากให้มีต่อไหมผมบอกเลยว่ามีต่ออยู่แล้วเพราะว่าดูจากคำว่า EP ยังไงก็ต้องมีต่อนะครับผมนะเรามาดูกันว่าคลิปหน้านั้นมันจะยังคงเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับก็คือถ้าเป็น EP 2 ผมจะไม่ได้ใช้ทีมนี้แล้วนะทุกๆ EP จะเปลี่ยนทีมไปมันจะจบตอนไหนมันจะจบจนกว่าผมจะได้ 10,000 บาทหรือว่าผมจะได้ใส่ท่อนบนเป็นบิกินี่มีแค่นั้นครับแพ้หรือชนะ1เกมก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่า EP หน้านั้นจะมาในตอนไหนอาจจะมาในสัปดาห์หน้าหรืออาจจะมาในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ก็เป็นได้นะครับผมนะแต่ก็นั่นแหละนะครับทุกคนก่อนที่จะจากกันไปนะครับก่อนที่จะลากันไปก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งฝากกดแชร์ให้กับผมและก็เฮียเติ้ลด้วยนะครับผมนะสำหรับคอนเทนต์ที่เข้ามาโยนให้ผมเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เฮียแกก็ donate มา1แบงค์เทานะครับเป็นการปลอบใจที่ ตอบรับคอนเทนต์นะครับแต่ก็นั่นแหละเฮียเขาบอกอยู่ว่าก็รออยู่รอวันที่จะได้เสียเงินหมื่นอยู่เขาอยากดูเหมือนกัน10,000นะแต่ก็นั่นแหละผมก็ไม่อยากใส่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอา 10,000 บาทให้ได้ยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กราบผม Laemsing กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆกราบขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมจบขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากฮะ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.